สวัสดีพี่วิทย์ก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสด
ยินดีต้อนรับวันนี้บ้านแนนเองก็ยังไงตามสบายทำตัวเหมือนอยู่บ้านตัวเองช่วยผ่อนด้วยก็ดีนะคะ
ี ครับ ดี
<laughs> อ่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเรา
<laughs> ครับ
ก็เมื่อกี้อธิบายกับน้องสาวนะแม่บอกว่ามีอุปกรณ์อะไรนั่นนี่บ้างแต่ว่าไม่ได้ละเอียดหรอกเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรอย่างเกลือเนี่ยเมื่อกี้
อ่า ใช่ ครับ
<laughs> แกล้งให้น้องชิมไปละก็สงสัยไอ้เรื่องเกลือสุดเลยตอนที่พี่สั่งมาพี่บอกว่าให้เอาเกลือเป็นเม็ดใหญ่ๆหนูก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรหรอก่พี่ก็บอกว่าก็เกลือเอาไปทำแกงอ่ะ
ใช เกลือแกงครับจะเป็นเกลือเม็ด
มัน ใช้เกลือป่นไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เพราะว่าเกลือป่นนี
พี่แน น
อ๋อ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 ลูกลูกลูกขอบคุณค่ะ
่อ่าลุกมาเชิญเชิญค่ะโอ้เอาน้ำมา
อันนี้ของ
ลุงสวิต
อ่า
อ๋อของสุวิทย์อ่าโอเค
ครับผม
อ่านี่เรา
อ่ามานั่งมา
นี่ค่ะอันนี้เป็นวันนี้ขออนุญาตให้น้องเข้าด้วย
ได้โหยินดีเลย
เนาะ เนาะขอนิดนึงเนาะให้แบบว่าแจ้งเกิดนิดนึงเผื่อว่ามีรายการไหนดูอยู่อยากจะให้น้องไปก็ได้เลยนะคะนะคะครึ่งครึ่งนะ
ครับ โอ้ ได้ได้ครับ
ฮะ
ค่าตัวครึ่งครึ่งเดี๋ยว เออโอ
อืม
<laughs> โอเค
เคตกลงค่ะดีมากอันนี้นะคะจะเป็นเกลือที่ถามเมื่อกี้ว่าทำไมถึงใช้เกลือที่เป็นเกลือหน้าตาลักษณะนี้ไม่ใช้เกลือที่เป็นเกลือป่น
ป่น คือ เออคือเกลือป่นที่ตามท้องตลาดเนี่ยส่วนมากเขาจะผสมไอโอดีนมา
พี่แนนกินด้วย
ค่ะ
เออคราวนี้มันจะไม่เหมาะกับการที่เราจะมาใช้ เวลาถ่ายน้ำแล้วก็ปรับสภาพน้ำคือเราใช้เกลือเพราะว่ามันจะมีสารไอโอดีนด้วย คือการ
อืมไอโอดีน
คือการ คือการล้างตู้เนี่ย แล้วก็แล้วถ่ายน้ำแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่เนี่ยควรจะใช้เกลือเม็ดก็คือเกลือแกง
อันนี้คือเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรค
ครับแล้วก็ปรับสภาพน้ำคือให้น้ำมันเนี่ยที่กระด้างเนี่ยคือให้มัน soft ลงมาหน่อยนึง
คือไม่เกี่ยวกับว่ามันจะต้องทำเพราะว่าปลามังกรไม่ใช่ปลาน้ำเค็มอยู่แล้วถูกไหมมันเป็นปลาน้ำจืด
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวคนจะคิดว่าเราเอาเกลือมาเพื่อสร้างความเค็มให้กับน้ำมันไม่ใช่ถูกปะคะ
ไม่ใช่ครับ
มันคือเอามาฆ่าเชื้อโรค
โลกแล้วก็มาปรับสภาพน้ำทำให้น้ำมัน จากน้ำกระด้างหรือน้ำที่มันมี hardness สูงๆมีไอ ที่มากับ น้ำเช่นมีคลอรีนมีอย่างเงี้ยก็จะปรับให้น้ำมัน soft ลงมาหน่อย
อ๋อโอเคแต่ไอโอดีนไม่ต้องเพราะว่าปลาไม่เป็นโปลิโออยู่แล้ว
ใช
พี่
ถูกปะ
่
แนนคะแล้วไอโดแล้วไอโดลีนคืออะไรอะ
ไอโอดีนไอไอโอดีนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ก่อนหนูเกิดอ่ะเขาจะมีเอ่อโฆษณาตัวเลยนะเขาบอกว่าเป็นเด็กอ่ะต้องกินไอโอดีนเพราะว่าไม่งั้นจะเป็นโปลิโอโปลิโอคือคนขารีบๆอ่ะไม่ใช่ไม่วิ่งไม่ใช่คนวิ่งนะลูก
ไอโอดี ใช่
ขาขาเขาจะรีบๆเดินไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยเขาขาดสารไอโอดีนเป็นสารที่ทุกคนต้องมีแต่ปัจจุบันเนี่ยคือไม่ค่อยมีคนเป็นแล้วเนื่องจากว่าเกลือเกลือส่วนใหญ่เขาใส่ไอโอดีนแล้วลูกเมื่อก่อนเกลือป่นก็อาจจะมีบางยี่ห้อใส่ไม่ใส่ว่ากันไปนะคะแต่อันนี้ไม่มีไอโอดีน
ใช่ ใช่ใช่ ครับ ไม่มีไอโอดีน
อันนี้คือเกลือเวลาคุณแม่ทำแกง
ฮะ
มันเป็นเกลือแกง
เป็นแกงเป็นเกลือแกง
เออ
มันเป็นเกลือแกงลูกนะคะอ่ะและอันนี้อีกอย่างหนึ่งที่จะถาม
ใช่ใช่
ตอนซื้อนี่งงมากเพราะว่าคือถ่ายรูปส่งไลน์มาให้อะเข้าใจแต่ว่า
อ่าฮะ
ไม่เข้าใจว่า
ไอ้ตัวนี้มันก็
มันอะไรยังไง
มันก็จะเป็นแบบเหมือนกับที่เวลาเราจะตัด ใยแก้วอะนะ นั่นก็คือเราก็เอาตัวนี้ทาบเพราะว่าในช่องกรองเราเนี่ยมันจะเป็นไซส์นี้พอดี
ค่ะ อืม อ๋อคือตู้อันนี้เนี่ยพี่วิจัดการให้แนนหมดเลยนะคือยังไม่เคย่ไปแบบยุ่งกับมันอันนี้คือส่วนหนึ่งของของไอ้นี่ใช่ไหม
อ่าครับผม ใช อ่าของช่องกรองฮะ
ส่วนหนึ่งของช่องกรองที่พี่บอกว่าอันนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคคือให้เอามาวัดกับไอ้นี่เฉย
ใช่ใช่ ใช่ครับผม อ่ามามาวัดเฉยๆเองแต่จริงๆแล้วในช่องเขามีอยู่แล้ว
ๆอ๋อแล้วหนูไปซื้อเพิ่มมาอันนึงทำไมเนี่ย
อ๋ออันนี้มันมากับตู้ไม่เป็นไรเพราะว่าคือตู้ปลาบางทีก็ทำมา
อ้าว
เอ้า
คือเขาทำมาเป็นชั้นๆบางทีเราใส่ครับ
ฟรีเลย ไม่เป็นไรถ้าใครขาดอยู่ Facebook มามาบอกนะคะเดี๋ยวส่งไปให้ฟรีๆ อี เอ็ม เอส
อีเมล
ห้าสิบบาท
คือว่าเผลอซื้อมาใช่ไหม
<laughs> อันนี้ เออไม่รู้อ่ะก็เขาบอกให้ซื้อมาเป็นอะไรพี่ก็ซื้อเนาะซื้อมาหมดเลย
อ่า ครับ
อ่ะอันนี้คือถามหน่อยถามพี่วิทย์หน่อย
อ่า
ถามว่าอันนี้คืออะไร
อืม
ทำอะไร
คะเดี๋ยว
นี่คืออะไรเหรอคะ
อันนี้ก็จะเป็นท่อ
เออ
พี วี ซีเอาไว้
ค่ะ
ตรงเนี้ยรู้เลยอะที่ใส่สายยาง
ช่วยถ่ายน้ำปลา
ใช่ไหมใช่ไหมน้องสาวบอก
อ่าใช่แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะมีหางปลาก็คือเอาไว้เราสูบสายยาง เพราะว่าเวลาเราใช้สายยางเข้าไปในตู้เนี่ยมันจะ
อ๋อ
control ยากคือสายยางมันจะดิ้นใช่ไหม
อ่าฮะ
เขาก็ต้องใช้ตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวที่เราคอย control มันได้
อ๋อ
อ่ามันก็จะทำให้เราถ่ายน้ำได้ง่ายขึ้น
โอเคแต่สายยางไม่ได้ซื้อมาพี่วิทย์เอามาให้เนอะวันนี้เรียบร้อยเนอะโอ่เคค่ะอันนี้
ครับผม เอามาด้วยใช
ที่ล้างกระจกตู้ปลา
แน่นอน อ๋อแน่นอนอันนี้
อ่าอันนี้ไอไอตัวไอตัวล้างกระจกตู้ปลานี้มันก็จะมีทริคหน่อยนึงเวลาเราใช้แล้วเราห้ามไปใช้อย่างอื่นอีกอย่าไปใส่ กับน้ำยาเช็ดกระจกไม่ได้เพราะว่ามันจะมีสารเคมีตกค้างเวลาเราใช้ครั้งต่อไปเนี่ย
เช็ดกระจก โอเค
มันจะ มันจะทำให้ มันอาจจะทำให้ปลาแบบป่วยหรือตายได้
บอกคุณแม่ด้วยนะว่าอันนี้เฉพาะตู้ปลาพี่แนนเท่านั้น
ปลา
ใช
ห้ามไปรวมกับ่ร้านอื่นเด็ดขาด
ใช่
นะคะอ่ะครบทุกอย่างตามนี้วิธีการในการล้างตู้ปลาเนี่ย
ครับ
คือของคุณพ่อก็มีหนูไม่เคยยุ่งไม่เคยยุ่งกับของคุณพ่ออยู่แล้วอันเนี้ย
ไม่เคยยุ่งขอให้คุณพ่อล้ออย่างเดียว
อันใหม่ ดีดีมาก
อ่า <laughs> จริง
จริงค่ะ ที่จริงพี่ก็ดูดูเป็นคนไม่ดีอยู่แล้วนะน้องจ๋าแต่ว่าถ้าน้องพูดอย่างนี้เขาจะรู้ว่าพี่เป็นคนที่ไม่เอาอะไรเลยใช่ไหมดีมาก
<laughs>
ค่ะอันนี้เป็นตู้ปลานะคะ
ใช่
เลิกเป็นพี่น้องกันไหมเราสองคนอันนี้เป็นตู้ปลาของแนนเองแนนไม่เคยทำอะไรเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องทำจะใช้เวลานานไหมพอดีว่าตอนเย็นจะชวนไปกินข้าวแถวบ้าน
ฮะ อ๋อได้
เดี๋ยวมันจะดึกเกินไป
ก็ถ้าเกิดเราม
นานไหมี
อุปกรณ์ครบอย่างนี้เนี่ยก็ทำไม่นานละ
ไม่นาน
แป๊บเดียว
สัก
ซักก็ประมาณยี่สิบนาที
โอเค
เพราะว่าเพราะว่าหลักการการถ่ายตู้เนี่ย
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเลย
เราจะไม่ดูดน้ำออกออกเยอะมากเราจะดูดแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
เพราะเดี๋ยวปลาตายเดี๋ยวปลามัน
เพราะว่า
อ๋อ
ตาย
เพราะว่าถ้าเกิดเรา เราดูดน้ำเยอะแล้วเราเติมน้ำใหม่เข้าไปเยอะเนี่ยคือปลามังกรเนี่ยบางตัวเนี่ย เขาจะมีอาการแพ้แล้วเขาอาจจะน็อกน้ำตายได้
อ๋อหมายถึงว่าต้องให้น้ำอุณหภูมิไม่ไม่เปลี่ยนแปลงไปมาก
อ่าคือไม่คือคือน้ำเข้าจากในแท้งเนี่ยเราควรจะ เช็คน้ำอย่างเช่นตอนเย็นๆเนี่ยน้ำมันอาจคืออุณหภูมิอาจจะเย็นลงละ
อ๋อ
คือเราก็ดูว่าน้ำมันใกล้เคียงกันในตู้
ก็ตอนกลางคืนมันหนาว
อืมโอเคต้องรักษาอุณหภูมิไว้
อ่าใช่
โอเคนะคะเอาล่ะเดี๋ยวยังไงดีเราก็เริ่มกันเลยก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้อง
ได้ได้ได้
พี่แนนกรรไกรไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหม
ซีเรียส ใช้ไหมก็เออใช่ใช่แนนตัดแค่นี้พอไหมอ่ะ
โอ้ยใช้แผ่นเดียวก็พอ
เยอะไป เยอะไป
อ้าว
ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้นี่ล้างได้
อ้าว
เพื่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าหกเจ็ด
เจ็ดครั้งเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าหนึ่งอันหนึ่งครั้งเท่านั้นเองเหรอ
ใช่เพราะว่า
เนี่ยก็ตัดไปดิ
ไม่เป็นไรฮะเพราะว่า
ไม่เป็นไรเนาะ
อ่าใช่ก็บางบางทีเราอาจจะใส่สองชั้นก็ได้
อ๋อโอเคเป็นอันนี้คือตัวกรอง
เออไม่เป็นไร ตัวกรองกรองฝุ่นที่มันไหลจากผิว
ลองคน
ผิวน้ำเข้ามาในในเออในช่องกรองนะ
อืม นี่ไม่ได้ล้างลูกเพราะจะครบเดือนแล้วด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวสอนแค่สองอันก็ได้เผื่อว่าแนนไม่ค่อยอยู่บ้านจะได้อยู่ได้นานหน่อยนะคะ
ใช่ ใช่ อ่าได้
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงเนาะแล้วสามคนจะต้องเอาตัวนี้ออกจะได้แบบมาเตรียมตัวลุยเต็มที่อ่ะ
ครับผม อ่า อ่าได้เลยไป
เดี๋ยวโดน
โอเค
เดี๋ยวเราปฏิบัติ
เตะโต๊ะกัน
เออเดี๋ยวเตะโต๊ะกันบ่อยด้วยอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงค่ะ
จริง <laughs> ครับเราปล่อยน้ำเข้าเนี่ยเราจะไม่เปิดน้ำแรงมาก
อ่าฮะ
เพราะว่าเพราะว่าบางทีน้ำเนี่ยที่มาไม่ดีเนี่ยคือถ้าเราเปิดในปริมาณแรงมากเร็วเกินไปเนี่ยเดี๋ยวปลามันจะน็อกน้ำก็คือเราค่อยๆเปิด